เพลงใหม่เด้อลูกเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่
เอิ้นฮักนางเอกหน่อยเอา อีหลาขาเบิ่งอยู่โอเคค่ะพะนะ
หักแพงสุขทุกคนค่ะ มาฟังอีหลาเช็คซาวด์ค่ะ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองห่วงแก้ม สาดสายตามองแนม แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวที น้องถ้าแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปีนี้ อายไปอยู่ใส
อันนี้ทอนเกิน
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอย
มาตันมามาตันกัน
หอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอก
เออเดี๋ยวเอาลองลองลองเอาเวอร์ชันเอาเวอร์ชันใหม่ลองใส่แคนพี่ตันดู
ฮะ โอ้ย
เออเอาพี่
พี่ตันเป่าได้ทุกสไตล์
พี่ตันมากมายความสามารถนะมา
สิถือขี้กันวะล่ะ
พี่ตันเป่าได้ทุกสไตล์
เออคือพี่ตันพี่ตันเทียบทั้งวันแล้ววันนี้
เถือกโยขี้นางหนุนตัวย
เออ
ฮะ ขี้นางหนุนตัวย โอ้ย
โอ้
โอ้ยเนาะ
เออ
เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ย โอ้ยเอาหนีนะทองเธอเอาหนีในหน้าหมอน
โอ้ย โอ้ยยายเอ้ยยาย ยายเวอร์พี่น้องเอ้ย
เอาเอาลองดูตันไปได้
ยายเวอร์เอ้ยพี่น้องถามว่าเราเมาอีหลีหรือเราแกล้งเมาว่าซั่น
แอง เอางี้ให้
เราแกล้งเมาพี่น้องเอ้ยพี่น้องนานาห้านถาม
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะผู้เคยดังท่าน้องคืนหันมาไอส่งยิ้มรอ จนน้ำตาไหลคอมือนี้นอรออายบ่เห็นเหงื่อสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนขี้ทานไฟลน สำนักเอกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอน วันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กปึ้ง
ลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องจะสั่นลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องจะสั่นสายลมเวิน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 หนาวสวรรค์อยู่เทิงหานวันคิงไอ้ายบ่สิ่งใจส่องมาหาวาสนาเฮาน้อเฮาน้อก็สำนางเอกน้องน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยลมหักนา โอ้ยเดี๋ยว ลงมาก่อน แต่บ่เป็นหยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายและไปลอยลอยทิมนั่งน้อยให้คอยหามหอนบ่คือตอนหากอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนซ้อนนำเขา อยากเศร้าลำคืนมาบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่สิสู่แห้งไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลฟูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องพอและน้องคอยท่าอยู่ให้คืนมาอยู่แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคนมาวังไล่เด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องมาบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกาสิทาตายเป็นหมาน้องกาสิกนเคียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 แล้วมาเด้อมอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคงเออ
อายกแรกแห่งมันผ่านไปพี่น้อง
สุดยอดเลยค่ะพี่น้องคะ
มาฟังจากหมอลำบุญเวอร์น้อย
ไทยนางเอกน้อยเวอร์ชัน
บุญเวอร์น้อยปานสะเทียน
ห้องใส่แคนค่ะ
กับมวลไปอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะ
เวอร์ชันห้องใส่แคนพี่น้องเอ๋ยสุดยอดสุดยอดสวัสดีครับ
จับจูดสองมือแล้วเมื่อวานจับจูดสะดุดตี แค่
แหกเตอ
พี่ตันกับกันสุดแต่พี่ตันทำการบ้านมาดีนะครับเออขอบคุณมากเลยมากความสามารถครับเด็กหนุ่มผู้นี้ครับผ่านออดิชั่นมารอบล่าสุด
มาคือสองไม้สองมือแต่เนาะบัดนี้พระเอกต้นวิมลใช่พี่น้อง สองช่อง
สี่สิบ คนนะครับ เข้ารอบ สี่ คนสุดท้าย
น้องจินแต่งหน้าอยู่พี่น้องเอ๋ยแต่งตัว
นะครับนี่คือน้องตันปรบมือให้เรานะครับพี่น้องครับมากมายความสามารถ
พระเอกต้นเอกใส่สองมือเลยคน
ที่หลายศิลป์ก่อนคือพี่ตันมึงบ่ ลองเบิง
สุดยอดสุดยอด
เอาเด้อล่ะคุณรอล่ะพี่
ขอมาลำไฟไส้มา มามือนี่พี่พี่แซมมาพี่แซมบอกว่าน้องยูโรเออมา
มาเศร้าไทย
ให้ยังบัดจะว่าเอาอุ้งอิงมารับก่อนเถอะบัดเนี่ย
เอากล้องให้บักโยรูไทยให้ไป
เอ้าอุ้งอิงลำก่อนน่ะนะ
เรารับบ่เป
ลาล่ำก่อน
ปา
็น
ดรับเป็นเสลูกสาวข่อยอยู่นี่เบิด
นะ
ปาด
สุขคนมาสิเป็นน้องอุ้งอิงน้องชูใจน้องยูโร
เอาไปให้มันไทยให้ไป
น้องกรดน้องแซมมันมาจะมาลำก่อนบ่ได้
เดี๋ยวแม่เบอร์เห็นหนูหนาเด้อสิหนูก็ล้ำเป็นของเขาอยู่เลย
เอาว่าสิว่าว่าให้ฟังเบิ่ง
อุ้ยมันรับยากเด้พอหยุดรับก่อนคันบ่
เดี๋ยว
เอามึงเอาขึ้น
มีความสามารถรับบ่ได้เด้
เฮานี่ไม่จะเท่าตายถิ่มมือเสียได้พอเด็กน้อยเขานี่มากไม่ความสามารถเด้
กูสิว่าให้เด็กน้อยฟังเป็นตัวอย่าง
แม่นบ่เลย
ลำทั้งทั้งสัตว์ ใบอ้อยย่อคู่ เอาสะก้อนตัวเงินติดหีหมากูก็ผ้านั่งกี่เมาเลย
โอ้โห
ผู้ใดว่าผ้าหีเงิน
เอาเดี๋ยวจะให้ท้ายรูปอุ้งอิงนั่นเดี๋ยวอุ้งอิงรับก่อนสู่ฟังกัน
เอามาฟังจากอาบรมบกคู่โอเคโอเค
โอ้ให้ให้ไฟไส้รับก่อน
เออ
เออ
ให้ผู้ใดรับก่อนพ่อเจ้าเบิร์ดนี่
ให้พ่อเยเวอร์ก่อน
บรมบกคู่เพิ่น
โอ้โห
ให้พ่อเยเวอร์กันว่า
แต่เสียงไงเลย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย พี่น้องเลย
เมื่อก่อนไงมันเป็นตะไคร้หำกูแล่นออกให้เนาะ
โอ้ยดอกพี่น้องเลย
โอ้ ย
มาใส่ขีดตำกันแต่ว่า
อันนี้เป็นแค้น
เอาเอาพอดีพองาม
เป็นแค้นสังตัดนะครับเป็นแค้นสังตัดของน้องตัน
เอาพอดีพองาม
อาบน้ำแล้วบ่นะพี่น้องเลย
เพิ่นลงเองเลยเด้อพี่น้องครับเป็นแคน พี วี ซี อันนี้เป็นแคนของน้องยูโร อันนี้อันนี้ก็ตัดมาคือกันเป็นแคนแคนเก่า
โอ้ย
โอ้ยกูว่าบ่ได้เป็นน้ำแค้นหรอกเว้ย
ละสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง อาจารย์ว่ากูกูสันโตโกนาคมโนกัสสโปโคตโม
โอ้ย
บ่เคยได้ยิน
อล้วนตนอพุทโธล้วนตนอพุทธังตุมาปกมาบังมากังมาเลียม ในคืนนี้ โอโอละนอโอ้ยโอ้ไปอาบน้ำจะบาดก่อน
โอ้ยอาบน้ำซื้อกับว่าบอกพี่น้องเนาะ
ไปได้เสย
ว่าดีไซ เล่นว่าดีไซกับฟังเด้ออมกับอีอมให้บักควาย
โอ
ก็ว่าจังสัน
้
เอาว่า เอาว่าเป็นสละ
โอ้ยพี่น้อง
มาฟังน้อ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 งแซม
จะแม่นค่ะ
เออนี่ก็ผ่าน
เจ็บ
อันนี้ผ่านออดิชั่นมาเกินนี่นี่ก็ได้สี่
อันนี้กับพันออดิชั่นมาขึ้นกัน
ในรอบสี่คน
อันไฟกับพานด้วยกัน
ผ่าน ผ่านมาจาก
เจ้าพันยัง
พาน พานสารภาพมานี่
โอ้โห
ผ่านมาด้วยกันนะครับกับน้องแซมนะครับ
สวัสดีพี่น้องชาว อ่ายโสธรน้ำแรงกันแล้วกันครับผม
อุ้ยเสียงใหญ่ เสียงใหญ่ใหญ่เบอร์ รู้สึกว่าแซมเสียงใหญ่ใหญ่
เสียงไง เสียงไงกับครับต่อหำทอทอง
พี่น้องคะเดี๋ยวจังฟังน้องแซม
ก็เห็นแล้วบ่
อ่าล่ำใส่แคนนะคะ
แซ่บ
เดี๋ยวคลิปนี้เอาสามีกันเด้อค่ะ ขอบคุณในหลายที่ติดตาม สวัสดีค่ะ